ใหม่จาก Cervelo จักรยานคันเดียวทำได้ทุกอย่าง หลายแบรนด์นะครับก็ออกจักรยานซีรีส์ใหม่ๆ ออกมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึง Cervelo Caledonia เป็น segment ใหม่ของทาง Cervelo เลยนะครับ ที่เขาไม่เคยมี segment นี้มาก่อน สาเหตุที่เกิดเจ้า Caledonia นะครับก็คือเวลาที่ไปแข่งรายการคลาสสิกต่างๆนะครับเขาก็ใช้เจ้า S3 นะครับแล้วก็พยายามปรับจูนเจ้า S3 เพื่อให้เข้ากับรูปแบบของสนามอย่างเช่นสนามรูเบนะครับเขาก็เลยได้ไอเดียขึ้นมานะครับนั่นก็คือการที่เปิด segment ใหม่ของจักรยาน ซึ่ง segment นี้นะครับก็จะอยู่ระหว่างตัว Cervelo Aspero ซึ่งก็เป็นรถสไตล์ gravel bike นะครับแล้วก็เจ้าตระกูลซีรีส์ S อย่าง S3 อันนี้ก็จะอยู่ประมาณอยู่กึ่งกลางเลย เจ้า Caledonia นะครับก็ดีไซน์มาสำหรับการขี่ที่เขาบอกว่า endurance ขี่ระยะยาวๆ ไกลๆ ทั้งวันนะก็คำว่าไกลก็ต้องแล้วแต่คนเลยครับว่าอย่างโปรครับเขาก็อาจจะขี่วันหนึ่ง300 โลหรืออะไรอย่างนี้ แต่อย่างเรา 100 โลก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถือว่าเข้าข่าย endurance แล้ว แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Cervelo นะครับก็เป็นแบรนด์ของแคนาดาที่ขึ้นชื่อในเรื่องเกี่ยวกับความ aero ของจักรยานเขา ซึ่งแบรนด์นี้ก็มีมาไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแป๊บเดียวก็คือติดตลาดเลย เพราะว่าในเรื่องของความแปลกใหม่แล้วก็ความแตกต่างในเทคโนโลยี aero ของเขา แล้วชื่อ Caledonia นะครับก็คือมาจากถนนเส้นหนึ่งที่อยู่หน้าสำนักงานของเขาที่แคลิฟอร์เนียนะครับ Caledonia แคลิฟอร์เนียแม้ว่าจะเป็นบริษัทแคนาดานะครับแต่ว่าสำนักงานใหญ่ที่พูดถึงนะครับตอนนี้ก็ย้ายไปที่แคลิฟอร์เนียก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ด้วยเจ้ารถคันนี้เลย เรามาดูภาพรวมของเจ้า Cervelo Caledonia ดีกว่า ตัวนี้อย่างที่บอกว่าดีไซน์มาเพื่อที่จะให้ขี่ได้อย่างสบายนะครับ แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วความเป็น Cervelo ก็ยังมีความ aero ผสมอยู่นะครับด้วยท่อต่างๆนะครับก็ผสมผสานเรื่องความ aero แต่ว่าที่แตกต่างก็คือเรื่องของความสบาย สังเกตได้จากตัว head tube ของเขานะครับหรือว่าตัวท่อทางด้านหน้ารถนะครับค่อนข้างที่จะมีความสูงพอสมควรเลย แต่ก็ยังมีความ racing อยู่ในตัว ไม่ได้ใหญ่เทอะทะ หรือว่าสบายจนเกินไปนั่งตรงจนเกินไปเหมือนสไตล์ gravel bike แต่ความแตกต่างก็คือในเรื่องขององศาที่อาจจะยาวกว่ารถสไตล์ S3 นิดนึง แต่ก็สั้นกว่าตัว gravel bike เพราะว่ารถสไตล์ gravel นะครับจะมีฐานล้อที่ค่อนข้างที่จะยาวเพื่อความทรงตัว รวมถึงมีแฮนด์นะครับ flare ที่ค่อนข้างเยอะเพื่อให้ทรงตัวดี อันนี้ก็จะอยู่ระหว่างกลางๆ พอสมควร เน้นในเรื่องเกี่ยวกับความสบายสำหรับรถใน segment นี้นะครับไม่ใช่ทุกยี่ห้อที่จะมีนะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็อาจจะเป็น Roubaix ของ Specialized ถ้า Giant ก็อาจจะเป็นตัว Defy แต่ถ้ายี่ห้ออื่นก็อาจจะยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งๆนะครับอาจจะเป็น lightweight ไปเลย gravel ไปเลย อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยเน้นเรื่องเกี่ยวกับความสบาย ก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้ายางที่สามารถที่จะใส่ได้ถึง 34 แล้วก็สามารถที่จะใส่บังโคลนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ยางไซส์เล็กลงมาหน่อยนึงก็สามารถที่จะมีพื้นที่ไว้ใส่บังโคลนเอาไว้ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับการแบบ endurance style Audax หรืองี้ก็ได้ แต่ก็ยังคงความเบาความ racing เอาละภาพรวมนะครับก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่ารถคันนี้นี่ครับอย่างที่บอกว่าเป็นรถที่คันเดียวจบใช้ได้ทุกอย่างจริงหรือ เพราะว่าสไตล์การขี่เนี่ยของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างชาวกรุงเทพอย่างเรานะครับถ้าเกิดว่าอยากจะไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับความเร็ว top end เพราะว่าเราอาจจะไม่มีแบบภูเขาสูงๆเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราขี่อย่างสุวรรณภูมิหรือทางเรียบๆเราก็อาจจะเน้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับรถ aero ไปเลย อาจจะเหมาะสมมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ทางเขาบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นรถ lightweight ก็อาจจะเหมาะสม แต่ว่าคันนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นรถที่ทำได้ทุกอย่างเน้นเรื่องเกี่ยวกับความสบายนะครับ อย่างเช่นสไตล์ Audax ต่างๆนี่ก็อาจจะเหมาะกับคันนี้ tube ด้านหน้านะครับ หรือว่า head tube ของเขาเนี่ยอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ย แต่ว่าถ้าต่อให้ตัดซางสุดนะครับ ก็อาจจะยังไม่ซิ่งเท่าพวกรถสไตล์ aero เท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นกับคำถามที่ถามว่ารถคันนี้ทำได้ทุกอย่างหรือเปล่าก็ค่อนข้างจะใช่ แต่ว่าอยู่ที่เราเหมือนกันครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดในซีรีส์นี้ดีกว่านะครับ ซีรีส์นี้ Caledonia ก็จะแบ่งเป็น 2 ตัวด้วยกัน ตัวนึงก็จะเป็น Caledonia เฉยๆ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น Caledonia 5 นะครับ ซึ่งแค่ตัว 5 เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปของเขา ตัวองศาอะไรเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าเกรดของคาร์บอนอาจจะดีขึ้นมาหน่อยทำให้น้ำหนักเนี่ยเบาลงมานะครับ น้ำหนักสำหรับตัวนี้นี่เฟรมนะครับอยู่ที่ 936 กรัมนะครับ ตัวตะเกียบก็อยู่ที่ 370 กว่ากรัม แต่ว่าสำหรับตัวที่เป็นตัว Caledonia เฉยๆ น้ำหนักก็จะหนักกว่ากันประมาณ 100 กรัม ก็ไม่เยอะนะ แต่นอกจากนั้นนะครับ ความแตกต่างก็จะอยู่ที่เรื่องของความ integrate อย่างเช่นพวกแฮนด์ต่างๆหรือตัว stem ต่างๆ ก็สามารถที่จะซ่อนสายได้มากกว่า อย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของหลักอานนะครับ ตัว seat post เนี่ยก็จะเป็นหลักอานสไตล์ D shape คล้ายๆกับตัว TCR นะครับ ซึ่งหลักอานสไตล์ D shape เนี่ยก็ให้ในเรื่องเกี่ยวกับความคล่องตัวหรือว่าการที่มีความสบายมากกว่ากันนะครับ และด้วยความที่เป็น Cervelo นะครับเขาก็ integrate ทุกอย่าง อย่างเช่นตัว Top Tube ของเขาก็จะมีเรียกว่าเป็นช่องเล็กๆนะครับ เป็นกล่องเล็กๆ เอาไว้ใส่พวกเจลพวกอะไรในช่องบนได้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็เรียกว่า Pinto Box นะครับ เอาไปใส่พวกเจลอะไรซ่อนไว้หรือว่าอุปกรณ์การซ่อมนะครับ ใส่ไว้เนียนๆอยู่ในเฟรมได้เลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ของเฟรมตัวนี้นะครับ ก็สไตล์ Cervelo นะครับ ก็จะสามารถที่จะปรับความสูงของเรียกได้ว่าที่วางขากระติกได้ เพราะว่าจะมีน็อตใส่มาให้เป็น 3 น็อตแทนแทนที่จะ2น็อตนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตามความถนัดของเรา และในตัวท็อปนะครับ Caledonia 5 ก็จะมาพร้อมเจ้าล้อ Reserve นะครับ Reserve เนี่ยถ้าเกิดว่าสายเสือภูเขาเนี่ยก็คงจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินแบรนด์นี้แบรนด์ Reserve นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้จักรยาน Santa Cruz อีกทีหนึ่งนะครับเขาก็มีการ collapse หรือว่าการ ร่วมจอยกันในโปรเจกต์เอาล้อของ Reserve นะครับมาใช้กับเจ้า Caledonia ครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องเกี่ยวกับราคานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เกี่ยวกับจักรยานมาฝากกันเป็นประจำเลย เอาละในเรื่องเกี่ยวกับราคานะครับ อย่างที่บอกว่าจะมี 2 ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ก็คือ Caledonia กับ Caledonia 5 เรามาดูตัวท็อปกันดีกว่านะครับ ราคาของตัวท็อปนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทนะครับ ก็จะแตกต่างกันว่าเกียร์นะครับจะเป็น Di2 หรือว่าจะเป็น eTap เป็น Force Red หรือว่า Dura-Ace ราคาก็จะแตกต่างนะครับจาก 400,000 ค่อยๆ ไล่ลงมา ส่วนเจ้า Caledonia ที่ไม่มี 5 นะครับ ไม่มี 5 เนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ไล่ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 200,000 บาทนะครับ อยู่ที่ groupset ของเราว่าเลือกแบบไหน ก็ถือว่าเป็นรถ 1 คันที่อย่างที่บอกเขาดีไซน์มาให้ทำได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบการปั่นแบบอาจจะยาวๆนะครับ ใช้ระยะทางเยอะๆหน่อยนะครับ คันนี้ผมว่าก็เหมาะนะครับ เพราะว่ามีความแอโร่อยู่ในตัว แล้วก็จะมีความสบายผสมผสานอยู่ด้วยนะแต่ว่าจะเลือกตัวที่เป็น 5 หรือว่าตัวที่ต่ำลงมาอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ อย่างถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางเยอะๆ เดินทางบ่อยๆ เพราะว่ารถสมัยนี้เป็นดิสเบรกใช่ไหมฮะ การที่จะมี integrate bar นะครับ แล้วต้องถอด stem กับแฮนด์ออกมานะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีสายเบรกที่เป็นไฮดรอลิกอยู่ ก็จะอาจจะถอดค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องเดินทางแล้วก็ถอดพวกนี้บ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่แนะนำเป็นแฮนด์ธรรมดาเหมาะกว่า เพราะว่าเดินทางใส่กล่องไปถึงเวลาปั๊บไปสายโดนหนีบนะครับ มีฟองอากาศเข้ามาในเบรกก็จบเลยครับ ก็ถึงเวลาลำบากอีกนะครับ ใช้งานยาก เพราะฉะนั้นเลือกเอานะครับตามการใช้งานของเราว่าเราใช้งานแบบไหนเหมาะสมนะจักรยานสมัยนี้ก็จะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายให้เลือกนะครับ เป็น Aero ไปเลยนะครับ เป็น Gravel ไปเลย เป็นกึ่งกลางเป็น Lightweight ไปเลย เลือกตามความเหมาะสมของเรานะครับ แล้วก็เลือกตามความชอบสถานที่ที่เราชอบไปบ่อยๆ เอาละครับ ก็เป็นเรื่องราวของจักรยานคันใหม่จาก Cervelo Caledonia นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆเลยครับ ชอบรถสไตล์ไหนครับ จะเป็นสไตล์ไต่เขาหรือว่าแอโร่จ๋าสุดๆ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็มีรถคันไหนที่ออกใหม่ที่อยากจะให้รีวิวบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ